มาที่ร้านปู่ ปู่กำลังทำบาจีอยู่เลยค่ะ ที่นี่เขาจะใช้กระทะใบใหญ่ๆ ปรุงอาหารนะคะ เราจะเรียกว่าทวาค่ะ ถ้ามาร้านนี้รับประกันความสะอาดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุง เราจะใช้ช้อนในการตักเครื่องปรุงค่ะ เราจะไม่ใช้มือเหมือนร้านอื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่พวกเครื่องปรุงมัสลาเกลือ ใบผักชีนะคะ พริกค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ส่วนประกอบหลักๆที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มันฝรั่งแล้วก็ แครอทค่ะ ต้มให้เปื่อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำมาใส่บนทวา แล้วก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงมาซาล่าเหมือนที่เห็นไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ แบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ร้านปู่เปิดตั้งแต่ 7 โมงนะคะ มีลูกค้ามารอแล้ว ราคาเริ่มต้นจานละ 25 รูปีค่ะ